คนเรานะครับทุกคนต้องการประสบความสำเร็จมักจะตามหาสูตรสำเร็จสม่ำเสมอ การที่เราจะทำอะไรประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จครับ มันต้องมีความสุขถึงจะสำเร็จได้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสุขสำเร็จนะครับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือคนเรานะครับทุกคนต้องการประสบความสำเร็จมักจะตามหาสูตรสำเร็จสม่ำเสมอ แต่สิ่งที่เราเจอนะครับทำไมมันไม่สำเร็จสักทีทำไปแล้วทำไมเราไม่ถึงในสิ่งที่เราอยากจะได้สำหรับรายการของเราคือเรายืนยันว่าการที่เราจะทำอะไรประสบความสำเร็จ มันไม่ใช่แค่สูตรสำเร็จครับมันต้องมีความสุขถึงจะสำเร็จได้ และตอนนี้นะครับแขกรับเชิญของเราเป็นผู้บริหารหนุ่มรูปหล่อถึงสองบริษัทด้วยกันนะครับ อดีตเคยประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน แต่ไม่มีความสุข เคยคิดแม้กระทั่งนั่งร้องไห้ อยากจะลาออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้งขึ้น ปัจจุบันนี้พบกับความสุขที่ทำให้ตัวเองสำเร็จได้ เป็นเจ้าของบริษัทถึงสองบริษัทด้วยกัน แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งบริษัท เวลาเขาเข้าใจตัวเองแล้วเขารู้สึกว่าสามารถทำให้คนอื่นมีความสุขจากการเข้าใจตัวเองได้อีก ต่อยอดความสำเร็จของคนอื่นได้อีก อันนี้น่าสนใจมากครับ จริงๆ แล้วคำว่าสุขสำเร็จของผม อาจจะมาเริ่มจากคำว่าเข้าใจตัวเองก่อนก็ได้ ตอนนี้ขอต้อนรับคุณพอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบ๊วยสวัสดีครับ
คุณพอแนะนำตัวเองได้เต็มที่เลยครับ กล้องนี้เลยครับ
กล้องนี้เลยโอเคสวัสดีครับผมพอณัฐสิทธิ์นะครับวาจาสิทธิศิลป์ก็เป็น global partner นะครับแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจให้กับชุมชนผู้ประกอบการที่มีชื่อว่า Well Dynamic Thailand
อือหือ
ครับผม
คุณพอสิ่งที่ผมพูดไปก่อนนั้นนี้จริงใช่ไหมครับ ว่าคุณพอเคยเป็นพนักงานเงินเดือนมา
จริง ครับออกมาตั้งบริษัทตัวเอง
เป็นพนักงานเดือนมากี่ปีครับถึงออกมาตั้ง
ทำมาประมาณสิบสองปีครับ
สิบสองปีทำไมถึงอยากออกมาตั้ง
เรารู้สึกตั้งแต่เด็กอะว่าเฮ้ยมันเราต้องเป็นเจ้าของกิจการนะเพราะว่าก็แปลกที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยอยากให้เราเป็นเจ้าของกิจการเพราะเขาเหนื่อยแต่เราเนี่ยรู้สึกว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยมันคงไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วอยากจะเลี้ยงพ่อแม่เราในวิถีที่เราอยากให้ท่านสบาย
อืม อืม ครับ
ก็คิดมาตั้งแต่เด็กว่าต้องเป็นเจ้าของธุรกิจอันนี้เป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกครับ
ก็เลยลาออกมาและที่ผมบอกว่าจริงใช่ไหมครับที่ก่อตั้งบริษัทตัวเองมาแล้วบริษัทตัวเองประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่ว่าตัวเจ้าของเองนั่งร้องไห้
ใช่ใช่
ผู้ชายหน้าตาดีคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ในมุมมืดของห้องผู้บริหารที่อยากจะลาออก
ก็จริงๆตอนนั้นก็คือเราอยากลาออกเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราตอนที่เราทำงานมันมันโอเคนะมันก็ไปได้เราได้ดีลดีๆมาจากเอ่อ
อ๋อ เออ อืม อืม
mobile operator ใช่ไหมครับรายได้เราก็ไปได้ดีแต่ทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
ครับ
มันยิ่งทำมันยิ่งฝืนยิ่งทำมันยิ่งรู้สึกว่าหมดแรง
อืม อืม
ก็มีอยู่วันหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมาถูกทางเปล่าเนี่ย
อืม
ทำไมมันรู้สึกทำแล้วมันไม่มีความสุขพอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็พยายามจะหาคำตอบว่าเหตุอะไรที่ทำให้ผมไม่มีความสุข
อืมอืม อืม แล้วสำหรับผมเอ่อที่ที่รายการของเราคือคำว่าสุขสำเร็จเนี่ย
ครับ
คุณพอเห็นด้วยไหมครับ
เห็นด้วยครับ ตอนแรกเนี่ยพอเราพยายามจะสำเร็จ แต่เราไม่ได้คิดเรื่องสุข
อ๋อ
มันเลยไม่สุขแล้วก็สำเร็จแบบไม่สุด
เออ
แต่พอเราคิดเรื่องจะทำยังไงให้เรามีความสุขให้คนอื่นมีความสุข ปรากฏว่ามันสำเร็จแบบสุขๆ
เออ
ง่ายกว่า
เออทีนี้ย้อนกลับไปเลยครับ คุณพอเริ่มต้นเป็นพนักงานอะไร เพราะบางทีถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ชมแล้วด้วยเนี่ยบางทีจะได้แรงบันดาลใจไปด้วยว่า เอ้ยฉันนี่เลย นี่แหละคือตัวฉันแต่ว่าคนละชื่อนี่ชื่อตัวฉันในชื่อพอ
ครับผม
คือคุณพอทำอะไรมาก่อนครับ
ก็ว่าโดยย่อนะครับก็คือผมเองเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยผมทำทางด้านการตลาด
ครับ
แล้วก็
อืม
อยู่บริษัทที่เป็นขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่ยังเด็กนะครับ
อืม อืม
แล้วก็มีโอกาสได้ทำงานกับหลาย ๆ บริษัทที่เป็นชื่อดังนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆเขาเรียกว่าเป็นผู้บริหารอายุน้อยที่สุดในทุก
อืม
ๆ บริษัทที่ผมเนี่ยเข้าไปร่วมด้วย ก็ทำงานเนี่ยก็โชคดีได้ทำงานทำงานเป็นตำแหน่ง
อืม
brand manager นะครับ แล้วก็ตอนที่เราทำไปแล้วก็มีความสุขเพราะว่า
อืม
brand manager ต้องได้เจอสื่อใช่ไหม
อืม อืม
ได้ออกข่าวได้ลง magazine เฮ้ยนี่มันทางฉันเลย
อืม อืม
ก็อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ในอดีตที่ผมทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็ดูแลแบรนด์ต่างๆ แล้วก็สร้างยอดขายให้กับหลาย ๆ บริษัท บางบริษัทเนี่ยผมเข้าไปตั้งแต่บริษัทยังเป็นศูนย์
อืม
นะครับ ก็คือผมเป็นคนแรกในแผนก แล้วก็ทำจนตอนที่ผมลาออกมาเนี่ยเขาก็สร้างยอดขายได้ปีละห้าร้อยล้าน
ครับ
นะ highlight peak มันคือตรงนั้น peak มันคือว่าเฮ้ยถ้าเราทำให้คนอื่นมันรวยได้ปีละห้าร้อยล้านน่ะทำไมเราจะทำให้ตัวเราไม่ได้วะ
<laughs> เกิดคำถามอันนี้สะท้อนมาเลย
ใช่
มันเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันได้ปลูกอยู่ในตัวเราประมาณหนึ่งแล้วว่า เฮ้ย เราต้องเลี้ยงพ่อแม่ด้วยการเป็นเจ้าของบริษัทสิถึงจะเลี้ยงพ่อแม่ได้
ใช่ครับ
แต่พ่อแม่บอกเป็นพนักงานประจำดีแล้ว
ใช่ครับ
ในขณะที่คุณพอเนี่ยจะพัฒนาจากศูนย์ยอดขายศูนย์เป็นห้าร้อยล้านได้เนี่ยนะครับ
ครับ
เราเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ตอนตอนนั้นก็หลักหกละเลขหกนะครับเลขหกก็คือเป็นหลักแสนละ
อ่ามีหลักแสนโอเค แต่มันห้าร้อยล้านนะ
ก็นั่นน่ะสิ <laughs> จริงๆน่าจะได้เยอะกว่านี้
<laughs> เออเออ
ก็ก็ happy ตอนนั้นคือเราก็ไม่ได้คือเงินตอนนั้นเราก็โอเคแล้วเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วแล้วเราก็มีความสุขกับการได้ทำงานแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพอเราได้ห้าร้อยเราก็ถามว่าเฮ้ยสถานีถัดไปมันคืออะไรวะเราอยากจะเล่นเกมพันล้าน
ครับ อืม
ภายในระยะเวลาสั้นๆกับบริษัทที่เราทำอยู่แต่ว่าเจ้านายเขาเขาก็บอกว่าเฮ้ยจะรีบไปไหนไอเราเนี่ยโหมันตื่นเต้นขนลุกจนแบบเราอุตส่าห์ทำงานวิ่งมา
อืม กับบริษัทที่เราทำอยู่ เออ ครับ
สองสาม ปี
เออ
ยอดขายมันเยอะขนาดนั้นทำไมไม่วิ่งต่อถ้าวิ่งต่อแล้วเนี่ยคู่แข่งจะได้ไม่เข้า
เออ เออ
เพราะตอนนั้นเนี่ยคู่แข่งบริษัทต่างชาตินะครับเขาก็พยายามจะเข้าตลาดมาออกสินค้าตัวใหม่มาพยายามจะมา match ขายขายขายในราคาที่ใกล้เคียงกับเรา
อืม
เราก็บอกเฮ้ยจริงๆมันรอไม่ได้แล้วนะแต่ว่าเจ้านายตอนนั้นผู้บริหารนะครับที่สูงกว่าเขาก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเรา slow down ก่อนไหมอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ว่ะเรารู้สึกว่าเราเราเราอยากทำอะไรที่มันเจ๋งไปกว่านั้น
อืม
ก็เลย vision ไม่ตรงกัน
คุณพอเหมือน เหมือนอกหัก
เหมือนอกหัก
คือทีแรกสุขมาพอเริ่มมีความสุขเรื่อยๆ ผมยืนยันนะครับว่าไม่ว่าคุณเป็นพนักงานประจำหรือว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัท entrepreneur หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ คุณทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีความสุขคุณจะสำเร็จหมดจะเห็นว่าคุณพอพูดมาตลอดทำมา
ใช่ครับ
สิบสอง ปีมีความสุข จนวันหนึ่งอกหัก <laughs> ทัศนคติไม่ตรงกับผู้บริหารอ่าฮะ
ใช่คือก็ต้องบอกว่าผมก็ตอนหลังก็มาได้เรียนรู้ศาสตร์ศาสตร์หนึ่งนะที่เรียกว่า
อืม
Wealth Dynamics คือมันเป็นการทำความเข้าใจสมองของเรา แล้วก็เข้าใจพิมพ์เขียวในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ
อืม อืมอืม อืม
ผมก็เลยเข้าใจมองย้อนกลับไปตอนนั้นว่า อ๋อ จริงๆ ผมเป็นคนชอบเรื่องตื่นเต้น
อืม
คือพอมันจะต้อง maintain ยอดขายนะมันไม่ค่อยตื่นเต้นสำหรับเราใช่ไหมแต่พอ
อืมอืม
challenge ที่บอกว่าทำไงให้ ห้าร้อย ไปพันหนึ่งมันจะแบบโหอันนี้อะดรีนาลีนมันหลั่งว่ะเฮ้ยมันจะต้องทำยังไงกูจะต้องไปเจอใคร มันจะต้องทำแบบไหนโหมันยากมากเลยนะ ฉันจะทำยังไงคือ เราชอบอะไรที่มัน challenge
เออเออ
พอเราเข้าใจวิธีทำทำงานของสมองเราแล้วเราก็เลยอ๋อรู้ละ ถ้าฉันจะทำอะไรต่อไปเนี้ยมันต้องตื่นเต้นมันต้องเป็นของที่ไม่เคยมีใครทำ
อืม อืม อืม
ไปในดินแดนที่มันไม่เคยมีคนทำมาก่อน
อืม ตอนนั้นรู้ไหมครับตอนนั้นรู้ตัวเองไม่รู้อ๋อโอเค
ตอนนั้นไม่รู้ ตอนนั้นไม่รู้
คือพอรู้สึกอกหักปุ๊บก็เลย
ออกมาทำเอง แม่งตื่นเต้นเลยครับ
อ่า
ปีแรกเจ๊งระเนระนาดตื่นเต้นสุดๆ
<laughs>
โอ้โห
จากความมั่นคงมีรายได้หลักแสนอยู่แล้ว
อ่าโอ้โห ตอนนั้นอยากได้อะไรซื้อซื้อเต็มที่
แล้วพอออกมาปุ๊บ มีทักษะอะไรครับถึงคิดว่าออกมาคือแค่อกหักอย่างเดียว
ก็จริงๆแล้วเนี่ยในในเนื้อหาที่ที่ที่ผมสอนนะมันจะมีอยู่
อ่าฮะ
ห้า อย่างด้วยกันนะครับ เอาสั้นๆก็คือว่าอย่างมันมี ห้า อย่าง คุณจะต้องมีอย่างน้อยนะสามอย่าง ถึงจะออกมาทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จไม่ยาก
เออ หลังจากอันนี้คือค้นพบแล้วแต่ตอนนั้นไม่รู้
ค้นพบตอนหลัง ตอนนั้นไม่รู้
อ่ะห้าอย่างที่เราจะทำธุรกิจนะครับอะไรครับ
หนึ่งต้องมี passion
passion ก่อน
โอ้ passion มาเต็ม
มีเสน่หาเลยอยากจะทำเรื่องนี้มาก
มาเต็มเลย
เหมือนแบบรักผู้หญิงสักคนหนึ่ง
ใช่ครับ
สอง
สองต้องมี purpose หรือหรือตอบว่าเราทำไปเพื่ออะไรตอนนั้นตอนนั้นทำเพื่อเงิน
เพื่อ อ่าเพื่อ ทำเพื่อ purpose นะครับมีจุดประสงค์นะครับ
เงิน ใช่ ซึ่งไอ้ purpose ตรงเนี้ยทำเพื่อเงินเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราสนุก
อือหือ
ตอนนั้นเราไม่รู้ ตอนนั้นเราอยากอยากเอามาทำธุรกิจเป็นของตัวเองแค่นั้นแหละนะครับ
อือหือ อืม
อันที่สามคือต้องเจอ talent ของตัวเอง
อืม
คือถ้าเราไม่เจอ talent หรือสิ่งที่เราทำได้ดีเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่สามารถทำได้ประสบความสำเร็จ
อืม
ตอนนั้นผมมี talent นี้นะครับ อันที่สี่ก็คือต้องมี contact
อืม
contact ก็คือว่า
คือ connection แหละ
คือ connection
อ่าฮะ
เรามี connection ไม่มีครับ เป็นเจ้าหน้าเออเป็นเป็นผู้บริหารมานะครับสิบกว่าปี
<laughs> อ่าฮะ
คือไอของที่ออกมาทำเนี่ย totally new คือใหม่หมดเลย
คือไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเดิมเลย
ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเดิม
อ่าฮะ
ห้านะครับห้าคือประสบการณ์
อ่าฮะ
ไม่มี zero
<laughs>
คือ
โอเค ใครที่ทำธุรกิจที่มีแนวโน้มคือมันไม่มีอะไรชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แต่ว่ามีทิศทางที่จะประสบความสำเร็จคือหนึ่ง
ต้องมีหา passion ให้เจอ
ก็ต้องแบบว่ามี passion สองคือรู้ว่าทำเพื่ออะไร purpose นะครับ
ทำเพื่ออะไร
สามในเรื่องของรู้ว่าเรามีพรสวรรค์อะไร
ใช่ครับ
สี่รู้ว่ามี contact connection อะไรบ้าง
connection ครับผม
และห้า
experience ประสบการณ์
ก็คือมีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆ
ใช่
ถ้ามีเนี่ยทำแล้วมีโอกาสสำเร็จสูง ตอนนั้นสำเร็จมีกี่ข้อครับจากห้าข้อ
คือถ้า ผมตอนนั้นผมมีสองข้อ
คือรู้ว่ามี passion เลย
passion โอ้อยากทำอยากเป็นเจ้าของกิจการ
ทำเพื่อเงิน
ถ้าทำเพื่อเงินนี่ไม่ดีนะ
เออ
ทำไม่ดีคือหมายความว่าถ้าวันนี้คุณมีเป้าหมายในการช่วยเหลือคนอื่น ให้ value คนอื่น
อืม
มันจะสามารถทำให้ธุรกิจสำเร็จง่ายกว่า